โอ้โห มุมไม้ประดับของน้าเล็กวันนี้ พามาชมไม้ใบสวยๆฮะนะ สวยงามเลยทีเดียวฮะ อันนี้เป็นตระกูลอะโกลนิมาเนี่ย ใบเขาสีเขียวแล้วก็ มีลายเงินอยู่ตรงกลางฮะ สวยงามจริงฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าวันศุกร์ ทำจิตใจให้สบายๆทำจิตใจให้มีความสุข จิบกาแฟสบายๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของพวกเรา ที่ต้องมาเผชิญกับ หลายๆเรื่องนะที่ ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น โรคระบาดนะหรือว่า พิษเศรษฐกิจนะ ทำให้พวกเราเนี่ยโอ้โหต้องปรับตัวกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะ ถึงยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนฮะนะ วันนี้นะเลยก็ เตรียมที่จะไปทำงานก่อนไปทำงานก็ กาแฟสักแก้ว ตักตวงเอา ความสุขความสบายใจก่อนนะก่อนที่จะไปทำงาน ก่อนที่จะเอาเรื่องดีๆไปแบ่งปันกับ ผู้ป่วยนะ นี่ครับก็เป็นไม้ประดับไม้สวยๆที่น้าเล็กปลูกไว้นานแล้วฮะ จนจำชื่อไม่ได้แล้ว ใครพอจะรู้จักชื่อก็ บอกกันมาหน่อยฮะ ลองค้นชื่อดูมัน เห็นมีใบเงินแบบเนี้ย มันชื่อว่า รัศมีเงินนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ใครรู้ก็ บอกกันสักนิดนะ เนี่ยต้นเขาก็สูงใหญ่ทีเดียวนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะโกนิมานะฮะนะ เนี่ยความงามของเขาเนี่ยอยู่ตรงที่ใบด่างๆนี่แหละนะฮะ ใบด่างๆสีเงินนะอยู่ตรงกลาง ใบแก่ก็สีเขียวจะเข้มนะ ออกอ่อนใหม่ๆสีก็ออกเป็นสีตองอ่อนนะ สวยงามฮะสวยงาม ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ หาดูได้ยากกันแล้ว เนี่ย ก็เริ่มแตกหน่อกันออกแล้วเนี่ย เริ่มแตกหน่อกัน สำหรับต้นนี้นะแล้วก็ ตัดเอาต้นมาชำนะ ต้นที่ติดยอดนะมาชำแล้วก็ ออกลูกออกหลานแล้วตอนนี้มี2ต้นแล้ว ลูกหลาน2ต้น ถ้ามันต้นสูงขึ้นอีกนะแล้วก็จะตัดใหม่เนี่ยตัดตรงนี้ออก ตัดตรงโคนเนี่ย มันก็จะแตกหน่อฮะตรงนี้จะมีตุ่มฮะมีตุ่ม พร้อมที่จะงอกขึ้นใหม่ อาจจะตัดเป็นท่อนตรงนี้ก็ได้นะ อีกท่อนหนึ่งก็เอาไปชำไว้แล้วก็ส่วนท่อนบน ก็จะเอาไปชำอีก ก็จะกลายเป็น ต้นหนึ่งที่มันไม่สูงเนี่ย เพราะถ้าเราปล่อยไว้ให้มันสูงมันก็จะไม่สวย ต้นไม้พวกนี้ถ้าสูงโดเดแล้วก็จะความสวยงามก็จะหมดไป มุมกาแฟนะสบายๆวันนี้นะ ชมไม้เขียวๆชื่นใจฮะ วันศุกร์ฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ